สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยค่ะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหกหกสองนะ หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวสูตรจะให้ดูท้ายคลิปนะคะ สูตรจะให้ดูท้ายคลิปนะ งวดที่ออกหกหกสอง เลขที่เราได้หกสองสามก็เข้าหกนะ นี่เข้าหกนะคะ นี่หลักร้อย งวดต่อมาได้หกสองสามก็ออกหกหกห้านี่ก็เข้าหลักร้อย อันนี้คือหลักร้อยนะคะ ทุกคนหลักร้อย อันนี้ได้สามเก้าศูนย์ก็มาเก้าหลักร้อย งวดนี้ศูนย์หกเจ็ด ออกศูนย์สี่สี่ก็มาศูนย์ อันนี้คือหลักร้อยนะ อันนี้คือสถิติย้อนหลังนะคะ ทุกคนสถิติย้อนหลังนะคะ งวดนี้ได้หกสองสามออกสองสองหนึ่ง ก็มาสอง งวดนี้ได้หนึ่งเจ็ดแปดมาแปดสี่สาม อันนี้คือสถิติย้อนหลังเนาะ อ่างวดนี้ งวดนี้ได้หนึ่งเจ็ดแปดก็มาแปดหกสาม อันนี้คือสถิติย้อนหลัง งวดนี้ได้ห้า หนึ่งสองก็มาสองศูนย์เก้า สถิติย้อนหลังเนี่ยกี่งวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดเก้างวดแล้วยังไม่มีหลุดเลยนะ ย้อนหลังยังไม่หลุดนะคะ งวดที่ผ่านมา ได้หนึ่งเจ็ดแปดก็มาเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดมาเจ็ดนะคะ อย่างงวดนี้มาดูกันงวดนี้ วันนี้มาดูกันนี่นะสูตร สูตรก็ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักสิบบวกหลักหน่วย บวกสิบล่างสองครั้ง เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกสี่สองสองสองสี่ หกบวกสี่ได้ศูนย์ศูนย์บวกสองได้สองสองบวกหกได้แปดแปดบวกหนึ่ง ได้เก้างวดนี้ อ่ะงวดนี้มาทำให้ดู ใส่รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ เจ็ด เจ็ดเก้า นี่ใช้หลักสิบ หลักหน่วย ก็คือเจ็ดบวกเก้าได้หกบวกสิบล่างสิบล่างก็คือสอง สามเนาะบวกสิบล่างสองครั้งสองสองสี่ เจ็ดบวกเก้าได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์เพิ่มสองแต้ม ตัวนี้เราไม่เอานะ ก็จะได้สอง สองบวกหก สองบวกหก ได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้า อ่ะงวดนี้จะเป็นตัวนี้นะ สองแปดเก้า เป็นตัวนี้ สอง แปด เก้า อ่ะมาลุ้นกัน ว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุด คือสูตรนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสูตรนั้นมา จับใส่กันว่ามันจะส่วนตัวไหนสองสูตรเนาะ มาดูสูตรที่สองนะ สูตรที่สองเข้ามาตั้งแต่แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดทางนี้ได้แปด หนึ่งสี่ ก็เข้า แปดเพราะแปดออกแปดหกเจ็ด นี่จะเข้าแปดหลักร้อย สูตรเดี๋ยวจะให้ดู ท้ายคลิปนะ หกเก้าสองออกหกศูนย์ศูนย์อันนี้ก็เข้าหกเดี๋ยวจะเอาสองสูตรนี้มา มาโซนกันเนาะ สองสูตรนี้จะมาโซนกันอันนี้หกเก้าสอง ได้หกเก้าสองออกหกหกสองเอาแค่หลักร้อยนะ ออกหกหกสอง วันนี้ได้หกเก้าสองก็มาหกหกห้า เราเอาเฉพาะหลักร้อยวันนี้ได้เก้าสองห้าก็มาเก้าหกสอง วันนี้ได้สี่เจ็ดศูนย์ก็มาศูนย์สี่สี่ งวดนี้มีหลุดอยู่นะงวดนี้ งวดนี้ได้สองห้าแปดก็มาสองสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวดหลุดสองงวดนะอันนี้ได้ สูตรนี้ได้ หก ต่อมา งวดนี้ได้หกเก้าสองเลขออกแปดสี่สามอันนี้หลุดนะอันนี้หลุด หลุด ต่อมาได้สี่เจ็ดศูนย์มาแปดหกสามอันนี้ก็หลุด หลุดสองงวด สองงวดนี้หลุดนะแปดสี่สามกับแปดหกสามนี่หลุดหลักร้อย ต่อมา ได้สองห้าแปดก็มาสองศูนย์เก้าอันนี้หลังหลุดสองงวดก็เข้ามา เนี่ย เข้ามา หลุดสองงวดแล้วก็เข้าเดินต่อ งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสี่เจ็ดก็ออกเจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้ เดินต่อนะ เดินต่อมาสองงวด มาดูงวดที่สามสูตรตามนี้นะ อ่ะสูตรตามนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยว อ่ะ สูตรตามนี้ ใช้แสนบวกพันสองครั้งบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกร้อยครั้งที่สองสามครั้งบวกสิบครั้งที่สองสองครั้งแล้วก็บวกหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่ เท่ากับเท่าไหร่ก็บวกสามบวกสามจะได้สามตัว แปดบวกสี่ได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดได้หกหกบวกแปดได้สี่สี่บวกแปดได้สองสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก ได้หกนะ หกบวกสามได้สอง สองบวกสามได้ห้า งวดนี้จะเป็นหกเก้าสอง หก เก้า สอง งวดที่ งวดวันที่หนึ่งกุมภานี่นะได้หกเก้าสองทีนี้ สองสูตรนี้เราจะมาจับโซนกันหลักร้อยกับหลักร้อยมาจับโซนกัน ไอตัวที่มันหลุดเราก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะเอาตัวที่มันไม่หลุด อ่ะ สูตรเก่าอันนี้สูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่ สูตรใหม่นี่ยังไม่หลุดสูตรเก่านี่หลุดสองงวด แล้วก็เดินต่อ มาสองงวด เราก็เอาตัวที่โซนเพราะว่างวดนี้งวดที่หลุดนั้นโซนเจ็ดเจ็ดไม่มาแต่มาแปดสูตรนี้ยังไม่หลุด สูตรนี้หลุด อันนี้งวดที่ผ่านมาโซนสอง นี่ก็โซนศูนย์นี่ก็โซนเก้านี่ก็โซนหก นี่นะ จะทำย้อนหลังนะ ถ้าโซนตัวไหนตัวนั้นจะมานะทุกคน อันนี้โซนหกอันนี้ก็โซนหกเนี่ยสองสูตรนี้นะโซนหกมาหกหกสองโซนหกมาหกหกห้าโซนเก้ามาเก้าหกสอง นี้เปรียบเทียบให้ดูนะ งวดนี้โซนศูนย์กับเจ็ด ก็มาศูนย์สี่สี่ วันนี้โซนสองตัวเดียวก็มาสองสองหนึ่ง งวดนี้ไม่โซนนะงวดนี้ไม่โซน เพราะว่าสูตรนี้หลุดก็มาสูตรนี้ยังไม่หลุดมาแปดสี่สาม งวดนี้โซนเจ็ดแต่ไม่มาเพราะว่าสูตรนี้หลุด มาตัวนี้แปดหกสามอันนี้คือสูตรที่หลุดนะ อ่ะมาดู ทีนี้งวดที่ผ่านมาโซนสองกับห้า สองกับห้ามาสอง ศูนย์เก้างวดที่ผ่านมาโซนหนึ่งกับเจ็ด โซนหนึ่งกับเจ็ดมาเจ็ดเจ็ดเก้า งวดนี้ ทางนี้ได้หกเก้าสองทางนี้ได้สองแปดเก้า โซนเก้ากับสองเก้ากับสองนี้ต้องมาให้เห็นไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมี เลขคู่คี่ก็ให้เอามา เอามาจับใส่นะเพราะว่ามีแค่สองตัวเองถ้าคู่มาก็จะเป็นสองถ้าคี่มาก็จะเป็นเก้าเพราะว่ามันซน ซนสองกับเก้า นะ ซนสองกับเก้างวดนี้อ่ะ ตามนี้นะคะทุกคน สองสูตรนี้ซนสองกับเก้า สองสูตรซนเนาะ สองสูตรซนสูตรเก่าได้หกเก้าสอง สูตรที่หนึ่ง หก เก้า สอง สูตรที่สอง ได้สองแปดเก้า สอง แปด ก็เก้าสองสูตรนี้ ซนนะ ตัวซน สองกับเก้า สองแล้วก็เก้าไม่รู้ตัวไหนจะมาเนี่ยซนกันในสองกับเก้าระหว่างสอง x x แล้วก็ เก้า x x อ่ะ จะมาให้เห็นไหม สองสูตรซนเลขสองตัว ตามนี้นะคะทุกคน มักก็เอาบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะลองเพราะหลักร้อยนี่ทำสูตรให้ดูงวดนี้เป็นงวดแรกนะ งวดที่ผ่านมาที่ให้ก็ เขาเจ็ด อันนี้แหละคือตัวโซน ที่ผ่านมาสูตรนี้ยังไม่หลุดนะสูตรนี้สูตรนี้ยังไม่หลุด แต่สูตรเก่านี่หลุด หลุดมาสองงวดนี้สูตรเก่านี่หลุด ตอนแรกก็เดินดีมาตลอดนะ สูตรเก่านี่หลุดมาสองงวดแล้วก็มาเข้าต่อสองงวดแล้วงวดนี้จะมาไหมเพราะว่ามันซน ปกติแล้วถ้าซนมันจะมานะเนี่ยงวดนี้ก็สอง สองห้าแปดห้าหนึ่งสองซนที่ห้ากับสอง ก็มาสองงวดนี้ก็ซนหนึ่งกับเจ็ดก็มาเจ็ด งวดนี้ซนเก้ากับสองอ่ะลองไปพิจารณาดูนะทุกคน อันนี้คือหลักร้อยลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ตามนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป นี่คือหลักร้อยเนาะระหว่างสองกับเก้ามักตัวใดชอบตัวใด ก็ให้คอมเมนต์ บอกกันด้วยนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นค่ะทุกคน บางคนก็ไม่เห็นนะคลิปแสงอรุณลงไปอ่ะบางคนไม่เห็นคนที่ไม่เห็นน่ะให้คอมเมนต์นะคะให้คอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เพราะว่าถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันน่ะเวลาลงคลิปแล้วมันจะเด้งขึ้นหน้าฟีดเลยจะเด้งขึ้นหน้า หน้าฟีดของตัวเองและจะเห็นคลิปบางคนแค่ดูแล้วก็จบแล้วก็เลื่อนผ่านไม่คอมเมนต์ไม่กดไลค์แบบนี้ น้อยมากที่จะเห็นทุกคลิปที่แสงอรุณลงถ้าคนไหนที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อ ต่อคลิปนี้อ่ะคลิปแสงอรุณลงไปน่ะแล้วมันจะเด้งขึ้นทุกทุกคลิปเลยจ้ะอันนี้ก็ ขอความร่วมมือนะคะ ฝากกดไลค์กด คอมเมนต์ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงอรุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะหลักร้อยฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ